ลมหนาว
เลิกงามยามดีวันนี้นึกอยากกินหมูกระทะพี่น้องมีปูอาร์ตมีกุ้งมีลูกชิ้นรวมแล้วก็ฮอทดอกนะคะนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นของเราน้ำจิ้มรสเด็ดเหมือนเดิมพันท้ายพี่น้องได้พัก ผักกะหล่ำเออผักกาดขาวแล้วก็เห็ดนะคะผักชีนิดนึงนะคะ ผักกันหน่อยนึงพี่น้องอันนี้กระหม้อของเรากำลังเดือดปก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 เลยค่ะ อืม หน้าเราไม่ได้ใส่กระทะนี่ ใส่กุ้งลงไปค่ะทุกคนมาเด้อจ้ะพี่น้องมา ย่างหมูน้ำกัน ในง่ามประตูออกจากที่ตรงนี้เออออกไป บอกตัวโอ๊ตเป็นง่ามประตู
แม่เปิดเอง
มีลูกชิ้นรวมนะคะลูกพี่น้อง
อืมแค่นี้พอไหม นายกินหนักกับ โอเค
นั่งกินกัน
บ้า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 
พี่น้องเดี๋ยวรอให้มันสุกจักนิดจักหน่อย หิวไหมเน็ก
อืม อืม
ไม่ได้ย่างกระทะนี่นานแล้วเนาะ
มันใส่ใจเยอะ กระทะอันนี้
ใส่จุๆเลย หมูอาจจะสุกก่อนค่ะแล้ว รอสักครู่พี่น้องกำลังเดือดปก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 แบบไฟมันแรงมากอะ <laughs> ควันหุยหุยย่างในบ้านเลยนะพี่น้องปูเสือนั่งกินกับพื้น บรรยากาศฟินเวอร์ สามชั้นแบบอือหือ ช่วงใกล้จะคริสต์มาสแล้วพี่น้อง เขาก็ขายเนาะ ริบบะริบบะ มันเป็นสามชั้นเนาะ เขาไม่ได้เอามาย่างแบบนี้ดอกพี่น้องเขาก็เอาไปอบ กินกับมันฝรั่งอาหารนอกแต่เรามาดัดแปลงเป็นอาหารหมูกระทะ โอ้มันติดกระทะพี่น้องกระทะนี่ ต้องทำใจไม่เหมือนกระทะไอเตาเตาฟืนเนาะพี่น้อง เตาถ่านพูดผิด เขาก็จะลดราคาช่วงนี้พี่น้อง โลละหกสิบเก้าโคนห้าสิบเก้าโคน หมูสามชั้น เราก็เอามาทำเป็นหมูกระทะเลยจ้า แซ่บๆนะพี่น้องเนาะเริ่มเหลืองละ กุ้งก็เริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้วกุ้งของเรา ปูอัดเนี่ยจะสุกก่อนค่ะ
จ้ะเลิก
เริ่มสุกแล้วเอาปูอัดก่อนน้องมันสิเละ
โอเค อันนี้เหรอ
กุ้งก็สุกแล้วอันนั้นสุกคุณพองแล้วนะเอาตะเกียบแกขีบ
โอเค
เน็กถนัดตะเกียบ ถนัดแบบไม่ค่อยสมประกอบอ่ะทุกคน
หมูเหรอ หมูสุกยัง
อืม สุกแล้วแต่ถ้าอยากให้มันสุกหลายๆก็ต้องรอให้มันสีเหลืองๆ
อันนี้สุกแล้วหรือยัง
อืมอืม นี่ไงก็ชอบอันนี้ปอปลา
ใช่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  โอเค
เอาไม่พักนี่เฮ็ดนี่ลูกชิ้น
เอาเห็ด
เอามาใกล้ๆน้ำที่ย่อย กินดาผักกาดขาว กุ้ง ไม่ได้ซอยแครอทใส่เนาะ หมูนี่ก็สุกแล้วแหละแต่มันยังไม่เหลืองเท่าไหร่ จะเอาก็ได้ อืมพี่น้องควรหุยหุย
บ๊ายบายไปแล้วเด้อ
ใส่ผักอีกอะ ใส่ชีสนี่เนาะเห็ดเข็ม อ่ะวุ้นเส้นที่ได้ใส่ ลืมวุ้นเส้นด้วยนี่ วุ้นเส้น วางไว้อยู่ เนาะ วุ้นเส้นไม่ได้แช่น้ำ ฉบับเร่งด่วน ฉบับเร่งด่วนนะคะ ใส่แช่น้ำจุ่มไปแบบนี้เลย ไม่มีวุ้นเส้นสดด้วยพี่น้องไทยก็ใช้วุ้นเส้นสดเนาะ สะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวตักให้ตาอดกัน ถ่ายไปถ่ายมานึกว่าแต่ของลืมกดสตาร์ท ผมชอบย่างแบบเหลืองๆอ่ะพี่น้อง ชอบแบบเหลืองๆค่อนข้างใหม่เลยก็ว่าได้ แต่อันนี้มันก็สุกอยู่ นี่จ้ะ หน้ามันก็แดงแต่ไฟตกอันนี้มันฮอตร้อน มันฮอตดี มันฮอตดีนะจ๊ะทุกคนตัก ต้องหือ กุ้ง ฮอทดอก กุ้ง หมู ผัก ดูพี่น้อง ถ้วยน้อยน่ารักมาก เราก็จะใส่เส้นลงไปนี่ นี่ หมูอยู่ข้างล่างเลยพี่น้อง มันต้องเหลืองก็นี่จักหน่อยนะมันถึงจะแซ่บ สำหรับใครที่ชอบแบบใหม่จักหน่อย เร่งพิษเร่งถูก <laughs> มันมีสองหัวหัวสุกก็หัวอย่าง เราสามารถปรับได้สองอัน แล้วเราก็จะ ราดน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม น้ำซุปให้จักหน่อยหนึ่ง โอเคโอ๊ต ถ้าจะรับ ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่น้องสภาพกระทะก็จะเป็นแบบนี้ ข่อยก็เป็นผู้ร่างอีกตามเคยพี่น้องจ๋า ย่างเขากินแล้วก็ ล้างเอง ทำให้เขากินแล้วก็ล้างนี่ หมดเกลี้ยงผักก็หมดนะคะหมูหมดไก่หมดกุ้งหมด หมดทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ คือทำพอแต่กินจ้ะ ไม่มีมื้อหน้าเลยนะจ๊ะกินหมดฟาดเรียบเลยจ้ามาซอยล่างกระทะได้เด้อจ้า บ๊ายบาย